บอลรองค่ำคืนวันอาทิตย์มาเต็มคาราเบลมากนะครับผมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับบอลรองมาเกือบหมดยกเว้นเชลซีนะครับถ้าชนะก็ได้กินแค่ครึ่งเดียวเองเออนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่ๆที่น่ารักของเบนซ์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านทุกๆท่านเลยนะครับในนะครับในช่องทางนะครับของช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางแฟนเพจของเบนซ์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับสองคู่ที่ให้ไว้เมื่อวานนะครับโดนหมดเลยนะครับผมเมื่อวานก็ต้องบอกว่าใครสวนเบนซ์รวยจัดๆเลยเออนะครับแต่ว่าก็แสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามมันไปด้วยนะครับในชุดพารวยโครงการสามสายต่ำเข้ามาหนึ่งชุดตัวส่วนตัว สิบเค แม่งไม่มาเลยเมื่อวานบอกเลยว่าสายบอลรองคือโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกมากนะครับสำหรับสายบอลรองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเชลซีนะครับเชลซีชนะอ่าไบรตันสามประตูต่อสองอันนี้บอลต่อเข้านะครับส่วนทางลิเวอร์พูลชนะฟูลแลมอันนี้บอลรองเข้าบอลมัดเสมอวิลล่าอันนี้บอลรองเข้าเวสต์แฮมเสมออันนี้บอลรองเข้าและก็ทางสเปอร์นะครับบิ๊กแมตช์และก็มีดราม่ากันสุดๆเลยนะครับสเปอร์กับแมนซิตี้เสมอกันไปสามประตูต่อสามโคตรมันเลยอันนี้บอลรองเข้านะครับส่วนในครอบครัวชุดโครงการชุดพารวยอัลบั้มสามในสายต่ำนะครับแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามกันไปด้วยนะครับผมสดชื่นเต็มระบบเลยนะครับส่วนพี่ๆท่านใดนะครับก่อนที่เราจะมาพูดคุยหน้าช่องวันนี้นะครับผมก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์เซ็นเตอร์และก็พี่ๆทีมงานนะครับผมอยากให้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมเบนซ์จะเสิร์ฟความหวานเจี๊ยบเบนซ์จะเสิร์ฟแนวทางทีเด็ดให้แบบจัดเต็มจัดหนักกันไปเลยนะครับ ขอนะครับผมฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับอ่า ไลน์แอดนะครับ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือไปที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเบนจะอ่าเบนจะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์ทั้งสองช่องทางเลยฝากพี่ๆไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับเบนซ์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะพี่ๆทุกๆท่านนะครับมาดูสองคู่ที่น่าสนใจวันนี้นะครับสองคู่ที่น่าสนใจที่เบนซ์จะหยิบยกมาพูดคุยกันก่อนนะครับในหน้ากล้องนะครับสองคู่ที่น่าสนใจคู่แรกเบนซ์ขอมองไปที่กันโชซิดาอิตาลีนะครับจะเป็นทางโตริโนเปิดบ้านเจอกับทางอาตาลันตาคู่นี้นะครับเจอกันทีไรใส่กันยับยับนะครับคู่นี้เบนให้มองพี่เพดานสูงการันตีมีสามประตูนะครับเพราะว่า head to head ที่เจอกันในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมานะครับยิงกันต่ำๆมีสามลูกอย่างแน่นอนในฤดูกาลก่อนเหมือนกันในบ้านโตริโนนะครับเป็นอาตาลันตาที่บุกมาชนะสองประตูต่อหนึ่งในบ้านอาตาลันตาอาตาลันตาชนะมาสามประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับมีเสมอ สี่สี่ มีอาตาลันตาชนะ สองหนึ่ง ถ้ามองดูจาก head to head แล้วนะครับอาตาลันตาขี่โตริโนยับยับและยิงกันเยอะด้วยนะครับคู่แรกคู่นี้เบนให้มองที่เพดานสูงการันตีมีสามประตูนะครับผ มไปดูที่คู่ที่สองกันต่อเลยคู่ที่สองวันนี้นะครับเบนซ์ขอขยับไปที่ทางโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกระหว่างทางสปอร์ติ้งลิสบอนจะเปิดบ้านเจอกับกิตวิเซนเต้นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงของโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกส่วนทางกิตวิเซนเต้อยู่ลำดับที่สิบสามก่อนเกมเปิดมาให้สปอร์ติ้งลิสบอนต้องบังคับยิงถึงสามเมล็ดใช้คำว่าต้องบังคับยิงถึงสามเมล็ดค่อยจะได้เฮเต็มๆเพราะว่าถ้ายิงสองเมล็ดได้เฮครึ่งหนึ่งนะครับไม่เต็มเสียงแต่ถ้าเรามาดูได้เลย Head to Head ที่เจอกันของสปอร์ติ้งลิสบอนกับกินวิเซนเต้นะครับ Head to Head สปอร์ติ้งลิสบอนขี่ยับยับซึ่งถ้ามองถึง Head to Head ที่เจอกันสปอร์ติ้งลิสบอนขี่ยับยับและก็ยิงนะครับทีมเยือนอย่างกริดวิเซนเต้เยอะด้วยนะครับรวมไปถึงผลงานและฟอร์มการเล่นของสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยในช่วงที่ผ่านมาถ้าดูจากในการเล่นเป็นเจ้าบ้านอย่างเดียวนะครับผมบอกได้เลยว่าสุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าลิสบอนแม่งในบ้านสุดจัดนะนะครับรวมไปถึงผลงานและฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาด้วยศักยภาพทีมด้วยขุมกำลังนักเตะที่วันนี้สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับต้องเล่นในบ้านและเจอทีมที่อัตราต่อรองเป็นรองลิสบอนค่อนข้างเยอะคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเลือกเชียร์ที่สปอร์ติ้งลิสบอนได้เลยหนึ่งเมล็ดมีให้เห็นแน่นอนสองเมล็ดมีให้เห็นแน่นอนรอลุ้นเมล็ดที่สามเมล็ดที่สี่กินเต็มๆได้เลยสรุปสองคู่นะครับที่ชอบที่เชียร์วันนี้นะครับสูงโตริโนเจอกับทางอตาลันตาเชียร์สปอร์ติ้งลิสบอนในบ้านรับรองความหวานเจี๊ยบรับรองความเต็มคาราเบลอย่างแน่นอนส่วนพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มากกว่าในหน้าช่องนะครับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกันดีกว่านะครับเรียนเชิญเลยลองเปิดใจมาทำความรู้จักเบนซ์หน่อยนะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าลงมาสัมผัสเองนะครับจะได้รู้ว่าในครอบครัวของเราบอลสดบอลไลฟ์บอลชุดโครงการชุดพารวยนะครับชุดสร้างคอนโดเป็นยังไงเดี๋ยวจัดให้หนักจัดให้เต็มอย่างแน่นอนนะครับฝากพี่ๆไปด้วยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับหรืออยากเข้ามาสอบถามนะครับสอบถามก่อนว่าโปรโมชั่นมียังไงบ้างนะครับในการแจกเสื้ออย่างนั้นอย่างนี้นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเข้ามาสอบถามกันได้ว่าครับโยกนะครับมาเล่นกับเบนซ์มันเป็นยังไงรับรองว่าในครอบครัวเรานะครับสุดจัดประหลัดบอกแน่นอนขนาดประหลัดลาออกยังโทรมาบอกว่าไอ้เบนซ์น้องแม่งสุดจัดจริงๆนะครับแต่ละวันนะครับฝากพี่ๆไปด้วยนะไปที่คอมเมนต์หรือแอดไลน์ไปได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับหรือไปที่คอมเมนต์ได้นะครับสุดท้ายนี้ไม่ว่าหมาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ